เดิมเมื่อที่ดรเคยทำเมื่อสักหลายสิบปีมาก่อนกับปัจจุบันครับมันมีความท้าทายและแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ข้อดีก็คือว่าเรามีคนเก่งมากขึ้นแต่ไม่พอใช้ ประเทศไทยเนี่ยคนเก่งยังไม่พอใช้
อืม
โดยเฉพาะยิ่งทางด้าน IT แม้กระทั่งธุรกิจการเงินทั่วๆไปแบบนี้ คุณจะหาคนมาทำ private banking investment banking
ครับ
ที่มีคุณภาพก็ไม่ใช่หาง่ายๆถูกไหมครับส่วนหนึ่งก็ฐานใหญ่ขึ้น
อืม ครับ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าความไม่มีเสถียรภาพ
อืม
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราถูกทิ้งห่างในแง่ของ ความสามารถในการแข่งขันระดับประเทศ
อืม
นะเราชอบพูดถึงเวียดนามบ่อยๆใช่ไหมเวียดนามก็มี
อืมใช่ครับ
IT
อืม
ที่ก้าวหน้ากว่าเราเยอะนะครับถ้ายุโรปอเมริกาจะลงทุนในธุรกิจ IT เนี่ย สมัยก่อนลงในประเทศจีนเยอะเดี๋ยวนี้ก็ต้องกระจายความเสี่ยง เพราะนั้นประเทศแรกที่เขามองก็คือเวียดนามเพราะนั้นผมว่าบ้านเราก็ต้องทำตามเหมือนกัน
อืม
นะจะช้าเร็วก็ต้องทำ
ครับ